ใครบอกน้องๆคะว่าคนผิวดำสร้างเสน่ห์ไม่ได้อ่านะคะ คนผิวดำสร้างเสน่ห์ได้อย่างไรนะคะ ปกติแล้วคนเราเนาะมักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ขาว ถ้าคนตัวดำนะมักจะไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ขาวและจะกดตัวเองให้ต่ำลงเออแล้วก็มาเศร้ามาโศกมาเสียใจว่าตัวเองไม่ขาวไม่สวยไม่ออร่าเหมือนเขาฉันดำอย่างนี้แล้วจะมีใครมารักฉันดำแบบนี้แล้วใครจะมาสนใจฉันประมาณนี้เลยนะคะส่วนมากแล้วคนเราจะคิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและมักจะทำให้ตัวเองด้อยค่าต่ำลงมานะคะครูคาร่าจะบอกอย่างนี้ก็คือ คนที่ดำ ไม่ใช่ไม่มีเสน่ห์นะอ่าคนที่ดำหนึ่งแต่งหน้าทาครีมให้หน้ามันขาวกระจ่างใสขึ้นมาได้ไหมนะคะไม่ขาวแต่หน้าใสอ่ะผิวดำแต่ว่าสามารถเกลี้ยงเกลาเนียนนุ่มหน้าสัมผัสใสขึ้นได้ไหม ฟันนะคะฟันให้ขาวสะอาดและเรียงกันสวยได้ไหมสำหรับคนผิวดำนะคะนี่มันเป็นเสน่ห์นะเว้ยนะคะมันเป็นเสน่ห์ของคนผิวดำที่รู้จักเอาเสน่ห์เอาจุดแข็งของตัวเองออกมา present อ่ะออกมา present ไม่ใช่ว่าตัวดำแล้วก็แบบปล่อยให้อย่างอื่นมันแบบ ไม่มี อ่าไม่มีความพิเศษไม่มีเสน่ห์ไม่มีอะไรที่จะผูกมัดใจคนอื่นได้เลยนะจะเห็นว่าคนดำๆน่ะได้แฟนหล่อเยอะแยะเลยเพราะว่าอะไรหนึ่งคนผิวดำเนี่ยส่วนมากและฟันจะขาวสวยกลิ่นตัวไม่มีทรงผมเนื้อตัวสะอาดสะอ้านและมีกลิ่นหอมตรงเนี้ยเราไปเพิ่มเสน่ห์ตรงนั้นไอ้ที่ดำช่างมันไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจนะ up level ตัวเองตรงที่เรา up ได้นะคะตรงเนี้ยมันเป็นเสน่ห์ซึ่งครูคาร่าสอนอยู่ในคอร์สเจ้าเสน่ห์มัดใจคู่นะคะสอนเริ่มเรียนกันวันที่ห้าธันวาคมนี้นะจ๊ะน้องๆไปเจอกันในคอร์สจ้าสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ราคา Early Bird อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะพิเศษแค่สิบคนราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทจ้านะคะแล้วเจอกันนะจ๊ะไป ไป ไปรวมไปแค่ไปแกะไปเอาไปเอาเสน่ห์ทั้งหมดมาใช้ร้อยแปดเล่มเกวียนมาใช้กับตัวน้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ได้แฟนให้รักหลงน้องตรงนี้ นะคะไปเอาเลยจ้าในคอร์สจ้า